สวัสดีครับผม สวัสดีพี่น้อง FC ทุกท่านครับผม เอาขอต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องนะครับผมเนาะเอากับมื้อนี้กับมาพ้อกันอีกคือเก่ากับบ่าวพัดนะครับผมสำหรับในคลิปนี้ได้อพี่น้องเด้อผมก็จะมีแนวทางนะครับผมเนาะของเลขปฏิทินอีกชุดหนึ่งที่น่าสนใจมาให้พี่ๆไว้เป็นแนวทางกันอีกคือเก่าเหมือนเดิมนะครับผมกับเลขปฏิทินจีนนะครับผมเนาะนี่มาเบิ่งสถิติงวดที่ผ่านมากันก่อนเด้อพี่น้องเด้อสำหรับแนวทางชุดนี้พี่น้องผมให้เบิ่งนี่ของวันที่1นะครับผมเนาะนี่เห็นบ่ครับผม1มีนาคมเนาะครับผมเนาะของงวดที่แล้วเห็นบ่มันมาออกอยู่นี่พี่น้อง ออกข้ามงวดกันดีดีครับผมปฏิทินชุดนี้เด้อเดี๋ยวผมจะให้เบิ่งครับผมเนาะกับสถิติย้อนหลังก่อนหน้านั้นที่ผ่านมานี่1มีนาเขาอยู่นี่พี่น้องเพราะวันของวันที่16กุมภามาเขาอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อเห็นบ่3กับ4เนาะครับผมเนาะ ปฏิทินชุดนี้ก็หลายท่านก็ขอกันเข้ามานะครับผมเนาะเพราะว่าปีที่แล้วก็เข้ากันปังๆหลายงวดอยู่ครับผมเนาะนี่งวดนี้เพิ่งเอามาให้เบิ่งครับผมเนาะเพิ่งได้มาเด้อพี่น้องเด้อเพิ่งได้มาครับผมเนาะนี่มาเบิ่งนี่ งวดที่ผ่านมาเขาอยู่นี่43พี่น้องเนาะเอานี่ผมมาให้เบิ่งอีกที่หนึ่ง อันนี้เป็นงวดของวันที่16กุมภาพันธ์บอกครับผม16กุมภาพันธ์นี่ มันมา63อยู่นี่63นี่มันเป็นเลขของวันที่1กุมภาพันธ์นะครับผมเนาะ1กุมภาพันธ์มันออก063เห็นบ่ครับผมเนาะ เห็นบ่1กุมภาพันธ์มันออก063เห็นบ่ครับผมปังๆ3ตัวเลยพี่น้องนะครับผมเนาะ3ตัวเลยนี่063เห็นบ่ครับผมเนาะ3ตัวตรงเลยครับผมงวดวันที่1กุมภาพันธ์มาออกอยู่16กุมภาพันธ์เห็นบ่ครับผมเนาะนี่6073เห็นบ่ นะครับผมปังๆเลยเนาะพี่น้องเนาะผมเริ่มมาพี่น้องในเบิ่งกับผมผมเพิ่งได้มาเห็นนะครับผมเนาะผมเพิ่งได้มาเด้อ ปฏิทินชุดนี้นะครับผมเนาะนี่ แล้วก็งวด วางยานี่เนาะพี่น้องเนาะงวดวางยานี่เห็นบ่43นะครับผมเนาะ43นี่ มันมาออกของงวดนี้1มีนาครับผมเนาะเอาสำหรับ งวดนี้นะครับผมเนาะเทื่อมันออกข้ามงวดกันมาเบิ่งกันดูนี่ ถ้ามันออกข้ามงวดกันมันจะเป็นตัวนี้เด้อพี่น้องเด้อ นี่16มีนาครับผมเนาะอันนี้เป็นงวดของวันที่16มีนาครับผมเนาะ มีอย่างแดนั่น867แม่นบ่ครับผม867บ่ เอาชัดๆง่ายๆนี่867พี่น้อง นะครับผมเนาะ อันขีดลงมาเป็นเลขหยังเลข1บ่ครับผมเนาะ เป็นเลข1บ่ เอาเบิ่งกันชัดๆเด้อพี่น้องเด้อ867นะครับผมเนาะตัวใหญ่ๆนี่เอา เบิ่งเอาพิจารณาเอาเทื่อออกข้ามงวดกันอีกเพราะว่าออกข้ามงวดกันดีๆเลขปฏิทินก็ได้เนาะพี่น้องเนาะนี่ปฏิทินจีนนะครับผมเนาะนี่ เอาเบิ่งเอาเด้อพี่น้องเด้อสังเกตเอาพิจารณาเอาหลายๆครับผมเนาะผู้ใดมักมีเลขตรงใจถูกใจก็เอาไปเป็นแนวทางกันได้เด้อพี่น้องเด้อเอามาลงให้เพื่อเป็นแนวทางเป็นข้อมูลกันเท่านั้นก็ให้ใช้วิจารณญาณในการรับชม ทุกตัวเลขทุกแนวทางก็มีเขามีหลุดแต่ว่าเลขปฏิทินบ่เคยโกหกบ่เคยตัวภัยครับผมเนาะ ไหนมาจังใดก็เข้าจังสั่นครับผมเนาะบ่เคยเปลี่ยนแปลงเงียงครับผม ไม่เคยเปลี่ยนแปลงหลังหวยออกนะครับผมเนาะให้ก่อนหวยออกแน่นอนนะครับผมเนาะปฏิทิน จีนนะครับผมเนาะเอาตามนี้เด้อพี่น้องเด้อเบิ่งไว้เป็นแนวทางกันนะครับผมเนาะเอาก็สำหรับ สุดท้ายนี่ก็ขอให้พี่น้องเฮาทุกผู้ทุกคนโชคดีสมหวังลำลำรวยๆนะครับผมเนาะ ให้ได้กันทุกผู้ทุกคนเด้อพี่น้องเด้อเอาอย่าลืมนะครับผมเนาะเบิ่งคลิปจบแล้วก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผมเนาะเอาไว้เจอกันคลิปต่อไปครับผมสำหรับจะเป็นคลิปใดก็รอติดตามกันนะครับผมเนาะทุกแนวทางนะครับผมเนาะเลขปฏิทินทุกแนวทางที่พี FC ขอมาเดี๋ยวผมก็จะทยอยลงให้เรื่อยๆนะครับผมเนาะเอาฝากติดตามรอติดตามกันนะครับผมเนาะเอาสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะครับผมเนาะ ก็ไว้เจอกันคลิปต่อไปสำหรับคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับผมมันๆรวยๆเด้อพี่น้องเด้อ